สวัสดีครับ จากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize นะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดระยองนะอำเภอแกลง วันนี้เรามาทำการฉีดโฟมเรือยางที่มีการรั่วซึมและแตกท้ายเรือเป็นรูใหญ่มากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถซ่อมแซมหรือว่าฉีดโฟมได้หรือไม่นะครับ ลองติดตามรับชมดูครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเริ่มฉีดโฟมเข้าไปแล้วนะครับ เราเจอปัญหาใหญ่อยู่อย่างครับ เรือยางตัวนี้นะครับ เกิดการรั่วรูใหญ่มากครับรูเท่าแบบว่าแขนสามารถลอดไปได้เลย ตอนนี้เราได้ทำการปิดรูนั้นเรียบร้อยแล้วครับ แล้วทำการฉีดโฟม ซึ่งเป็นงานยากแล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ ซึ่งเป็นรูใหญ่แล้วเราก็ได้ปิด แล้วก็ประสบความสำเร็จในการแก้ไขในวันนี้ด้วยครับ
ชื่อวินชนาพฤกษานนท์ครับ ก็เป็น Creative Director ของเกาะมันนอกรีสอร์ทแล้วก็ทำเรือ Sun Voyage ครับ ก็ลูกยางเนี่ยมันรั่วก็พยายามลองหาหลายช่องทางในการซ่อมแซมครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ในการที่จะเปลี่ยนผ้าไฮพาลอนทั้งหมดค่อนข้างแพงมาก รู้สึกว่าทีมงานให้ความเชื่อมั่นได้ดีครับ แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพทำงานค่อนข้างเรียบร้อย ถ้าถ้ามาถึงแล้วดูดูไม่ไม่เป็นมืออาชีพอะเราก็จะกังวลแต่นี้ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไรคือวันนี้ก็ทุกอย่างเป็นไปได้เรียบร้อยแล้วก็รวดเร็วดีครับ ใครที่กำลังหาวิธีการซ่อมแซมเรือยางนะครับ ก็คิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ใหม่ แล้วก็ทางบริษัทจากที่ได้คุยกับพี่เจ้าของเนี่ยเขาก็ทดลองมาหลายหลายรอบแล้วกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เพราะว่าก็ไม่ใช่งานที่ง่าย แต่ว่าก็ทำให้เรามั่นใจได้ ประหยัดไปเยอะเลยครับ
ส่วนท่านใดนะครับสนใจติดต่อฉีดโฟมนะครับเรือประมงห้องเย็นนะครับเรือยางครับเรือกู้ภัยหรือว่าทุ่นสูบน้ำแพร้านอาหารโป๊ะร้านอาหารต่างๆนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ทางช่องทางด้านล่างนี้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของบริษัทเราได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมผลงานในเครือบริษัทเราขอขอบคุณและลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ